กาแฟเย็นสูตรจากหนังสือสูตรพี่บิ๊กมาแล้วนะครับผมขอกันมาเยอะมากเลยนะครับคลิปนี้พี่บิ๊กคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับผมว่าตกขวดละเท่าไหร่นะครับเป็นสูตรเข้มข้นด้วยนะครับกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆให้ดูกันด้วยนะครับต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับทุกคนย้ำว่าเดือดจัดนะครับผมจากนั้นชั่งเอาน้ำร้อน สองพัน กรัมครับใส่ผงกาแฟมอคโคน่าลงไปหนึ่งร้อยกรัมนะครับทุกคนตามด้วยนมผงแปดสิบกรัมนะครับเกลือป่นสามกรัมคนให้ละลายอีกรอบหนึ่งครับผมเพิ่มความอร่อยหวานมันนะครับด้วยครีมเทียมข้นหวานตรามะลิโกลด์ถุงนี้เลยนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแพ็กเกจเก่านะครับทุกคนตอนนี้ออกแพ็กเกจใหม่แล้วนะครับเราจะชั่งเอาทั้งหมดแปดร้อยกรัมครับตามด้วยนมข้นจืดมะลิโกกองนี้เลยเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมเข้าไปอีกนะครับทุกคนเป็นแพ็กเกจเก่าเช่นกันนะครับผมเราจะชั่งเอาทั้งหมดสามร้อยกรัมครับจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีเลยแนะนำเลยนะครับให้แช่ในตู้เย็นก่อนหนึ่งคืนค่อยนำมาใช้นะครับยิ่งจะทำให้ได้กาแฟเย็นที่เข้มข้นมากๆเลยครับผมพี่บิ๊กคำนวณต้นทุนมาให้แล้วนะครับรวมขวดแล้วนะครับได้ทั้งหมดสิบห้าขวดครับตกขวดละสิบสี่บาทจุดหกสิบสตางค์เองครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้เข้มถูกใจคอกาแฟแน่นอนครับถ้าอยากชงกาแฟเย็นให้ออกมาเหมือนสูตรพี่บิ๊กนะครับก็อย่าลืมไปจัดผลิตภัณฑ์จากมะลิมาชงแบบพี่บิ๊กได้เลยครับผมใช้มาหลายคลิปมากๆเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ